ศาลปกครองพิษณุโลกเป็นองค์กรตุลาการ มีอำนาจตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำของฝ่ายปกครอง หรือฝ่ายบริหารตามที่กฎหมายกำหนด มีเขตอำนาจในการพิจารณาคดีปกครอง 6 จังหวัดของภาคเหนือตอนล่างได้แก่ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก จังหวัดพิจิตร จังหวัดอุตรดิตถ์ และจังหวัดสุโขทัย หนึ่งในมาตรา 77 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พุทธศักราช 2542 ได้บัญญัติให้สำนักงานศาลปกครอง มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการรับผิดชอบในงานธุรการของศาลปกครอง สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกได้พัฒนาการดำเนินงานต่างๆ เพื่อให้ประชาชนผู้รับบริการ ผู้มาติดต่อ หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับความสะดวก รวดเร็ว และลดภาระค่าใช้จ่าย โดยมุ่งเน้นให้การดำเนินงานเป็นไปตามมาตรฐานขั้นตอน ภายใต้ระยะเวลาที่กำหนด อย่างเท่าเทียม เป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ของงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยที่สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกได้ปรับปรุงคุณภาพของระบบการทำงาน ตลอดจนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ให้มีความสะดวก ลดขั้นตอนการดำเนินงานมีความรวดเร็วมากขึ้น ด้วยการพัฒนาการให้บริการทางออนไลน์ ถือเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนการทำงานของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันศาลปกครอง รวมไปถึงการจัดให้มีระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนดำเนินกระบวนการฟ้องคดีปกครองได้ง่าย โดยไม่ต้องเดินทางมาที่ศาล หรือแม้กระทั่งการเข้ารับคำปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพิ่มความโปร่งใสด้วยการชำระเงินผ่าน e-Payment เพิ่มช่องทางให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้หลากหลายขึ้น ซึ่งประชาชนผู้รับบริการเองจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ผ่านสื่อให้ความรู้ที่ทางสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกได้นำมาสื่อสาร กระชับ เข้าใจง่ายและชัดเจน สามารถสื่อสารได้หลากหลายทางช่องทางเว็บไซต์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก แฟนเพจ Facebook Line OA และอาคารที่ทำการสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก นอกจากนี้สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกได้จัดให้มีโครงการต่างๆ อาทิ โครงการเสริมสร้างหลักปฏิบัติราชการที่ดีจากคำวินิจฉัยของศาลปกครอง ให้แก่หน่วยงานทางปกครอง เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงและพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและส่วนรวมมากที่สุด โดยมีช่องทางให้ประชาชนสามารถติชมหรือแสดงความคิดเห็น ทั้งในเรื่องการให้บริการรวมไปถึงการปรับปรุงระบบการทำงานผ่านช่องทางต่างๆ ได้อีกด้วยสำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการดำเนินงาน ของสำนักงานศาลปกครองทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รวมทั้งเปิดช่องทางให้ประชาชนได้สอบถามข้อสงสัยเพิ่มเติม ผ่านสายด่วนศาลปกครอง 1355 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกให้ความสำคัญในด้านคุณธรรมและความโปร่งใส สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกไม่มีการเรียกรับเงิน ทรัพย์สิน ของขวัญ ของกำนัล หรือผลประโยชน์ นอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนด เช่น ค่าธรรมเนียม ค่าปรับ เพื่อแลกกับการปฏิบัติงานหรือการให้บริการ ทั้งนี้หากท่านพบเห็นการทุจริต หรือมีเรื่องร้องเรียน ท่านสามารถให้ข้อมูลได้หลายช่องทาง ซึ่งข้อมูลของท่านจะถูกเก็บเป็นความลับ และช่วยให้สำนักงานศาลปกครองมีการพัฒนาการดำเนินงานต่อไปให้ดียิ่งขึ้น สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกจะยืนหยัดในการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองให้แก่ทุกภาคส่วนให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและตลอดไป